เรื่องดีมึงตายมาหากูเถอะ
จะบอกตำรวจว่าไงป้องกันตัว
ว่าตีมันล่ะตีมันบ่ทัน
งูสิงงูเห่า
เอาเฮ้ยดำขึ้นเลย
ใช่ไหม
ถ้าติ๋งวิ่งแล้วถ้าติ๋งวิ่งแล้วถ้าติ๋งวิ่งแล้ว
เอาไหมน่ะเอาไหม
อย่ามากัดมาหน่อย
เอาไหม
เอาเลย
เอาไหม ระวังเด้อมันคนคิดเนี่ย เสร็จไปแล้วครับ
มันต้องน้อง
อ่า
น้อง แกมองได้
หาถุงมาดิ
คุยให้หัวหน้าดิ
อ่า
ไปเร็วแลน ไอ้เบน
มันจับยาก
โอ้กำลังไวเลยเนาะ
ปล่อยปล่อยก่อน
ที่ที่แรกนึกว่างูสิง
เอาดง
เออ
ดำปื้อ
สยามพ่นพิษ
พ่นไหมนี่
พ่นครับพ่น
ยางนี่บ่
แมนพี่
ที่ว่าบ่ใหญ่ก็ใหญ่เติบเด้ล่ะ
จะได้แล้วมันจะมีครูอยู่แน่นี่
ครับพี่นี่นี่งูอะไรครับพี่
อันนี้งูเห่าสยามพ่นพิษครับ
ยาวประมาณ
ยาวประมาณหนึ่งเมตรได้
เมตร เมตรกว่า
เมตรกว่า
กว่า
เมตรกว่าเมตรครึ่ง
ประมาณเมตรยี่สิบ
เราดูที่ว่าถ้าหัวมันคือมีดอกจันก็เป็นเห่าดอกจันอันนี้มันเห่า สยามพ่นพิษคือตัวดำเที่ยง บางครั้งเขาก็ว่าเห่าตัว
กระสอบกระสอบ ไว้บ่กระสอบมึง
เห็นไหม
ไม่เอาซ้อนอีกใบหนึ่งพี่
ซ้อนก็ได้แต่มัน
ซ้อนอีก
ขาด
มันมุดออกได้ดิ
ตามมาอีกใบหนึง
ไปก็เป็น
ซ่อนซ่อนไหน
ตามมาอีกใบหนึงก่อน
โอ้ตัวยาวเลย
ไม่หลุดหรอก
คือเราไปเปล่า
รู้บ่ อย่ายุ่งกับกูกับงูดิไม่เอาหรอก
เนี่ย
งูกลัวเลยเนี่ย
กดเอาไว้หนึ่ง
ต่อเบิร์ด ต่อ ต่อ
ต่อ
เออ
ไหน
อยู่ในอยู่
อยู่ในมาอยู่รอบสองหรอ
เออยังไงครับ
ก็คือหมาน้อยมันร้องค่ะ ก็เลยออกมาดู ก็เลยเห็นว่างูมันอยู่ตรงหน้าห้องน้ำค่ะ ก็เลยไม่กล้าออกมาก็เลยเอาปิดประตูไว้แล้วก็หาผ้ามายัดรู
อ๋อตอนแรกรู้ไหมว่าเป็นงูเห่า
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าว่าเป็นงูอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรค่ะ เห็นมันเป็นสีดำ
รู้แต่ว่าเป็นงู
แล้วบ้านเลขที่นี้บ้านเลขที่อะไรครับ
ๆหกสิบสามค่ะ
หมู่
หมู่สองค่ะ